ไม่ไป
ไปกูยิงไปแล้ว
เชี่ยโดน cancel
เออ
ไปตี ความหวังอยู่ที่มึงคนเดียวตอนนี้
มันจะจบไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าว อ้าวเฮ้ย
ไอ้ห่านี่โดน cancel อีก
อ่าเรียบร้อย
ไม่ให้ไปแล้ว
What the fuck
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปควบคุมลูกไอ้แบททำไมล่ะ
เอ้าเชี่ย
มึงคุมลูกกูด้วยนะ
เอ้าไอ้สัตว์ลูกกู
โอ้ยแล้ว
ไอ้เชี่
ลูกไอ้เหี้ย
แล้วมึงลาก
ยกู
มัวก็ถอยมา
ไอ้เหี้ยไอ้ผู้ปวดไปด้วย
มึงเมาเหรอ
ไอ้เชี่ย
มึงรวบเหรอ
เออเหี้ยอะไรวะนะ กูเหลือจะเชื่อไปแบทยิงมึงยิงลูกไอ้หมวดเข้าไปด้วยไป
ไม่ไม่เอา
เอาเอาเอาโอเคโอเค
เฮ้ยกูย้ายกูย้ายกูย้าย
ย้ายย้ายกลับไป
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวไปที่เดิม เดี๋ยวแม่งทั้งวันไหนจะไปแปด
เออแถวนั้นแหละใช่ตรงนั้นแหละ
อยู่ไหนวะมุมนี้ปะ
เออ
ไป ยิงเลยแบท
รีบยิงก่อนโดนเกรียน
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน ไอ้เฮียไม่เอ้าหายไปไหนวะ เอ้า
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปนี่ก่อนเปลี่ยนไปยิงก่อน
แม่งเปลี่ยนมือกูอีก เอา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 
อ้าว
โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ย
หลอนเฮียอะไรมัน
ไปโอ้ยจะหลุดจะหลุดจะลงเหวแล้วไอ้แบทเอาไอ้
เฮ้ยเอาเอา เอา
เหี้ยไป
What the
ไอ้เฮียวาร์ปเฉยไอ้สัตว์เอา
ไอ้เหี้ยไปสนามด้วยเอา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 
รีบเหลือเกินไอ้เฮียยังไม่ผ่านด่านนี้เลย
ถูกถูกออก ถูกเอามาอีก
ใจเย็นใจเย็น เออไอ้เฮียเปลี่ยนมือกูอีกเอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงจับก่อน
กูจะหยิบกูจะหยิบไอ้เฮียกูจะหยิบแม่งไม่ดีให้กูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ย
เอาไอ้เฮียไม่ซูมทำไมว
โอ้สูบสูบเอาอีก
โอ้ยเหี้ย
ะ
เหี้ย
กลับมากลับมากลับมา
เอาหนักเลย
เหี้ย
ไอ้เฮียไม่เปลี่ยนไม้บรรทัดเฉย เอาเอาอะไรมามันนะ เอาเอา
อ๋ออ๋อพังพังไอ้เหี้ยพัง
ไอ้เหี้ยโดนไวรัสแดกแล้วไอ้สัส
กู กูเอาคอมมึงไปเช็คไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
พังไอ้เหี้ยพัง
ไวรัส ไอ้เหี้ย
เหี้ย
กูเลือกกูเลือกดีกูเลือกดีเออ
เหี้ย
ซูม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  ไอ้ที่จับอีกแล้ว
เหี้ยเกมไวรัสเต็มปี
นี่มันเป็นเฮียอะไรกันวาดเนี่ยไอ้สัส กูจะหยิบกูจะหยิบกูจะดีด
เหี้ยนี่แม่ง
ไอ้อิน
ไอ้สัตว์แม่ง Golf of Mad เด็กไอ้สัตว์
ไอ้เฮียซูมไปกูอีก
เยซูสูเอา
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วไปไปตาใครวะบาสไปมึงอยู่ไหน
อะกู
พัง
นี่นี่นี่ กูช่วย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 นี่
กูอยู่ไหนก่อน เอ้าลูกกูอ๋อลูกอยู่โอเค
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
อยู่ยังอยู่ มึงอย่าหลอนดิ
เออ เปลี่ยนเป็นนี้เปลี่ยนนี้เปลี่ยนนี้เปลี่ยนนี้
เดี๋ยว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 
เอางี้เอางี้ไอสัตว์ดินสออีกไอ้เหี้ย ปากกาอีกไอ้สัตว์
ทำไมมันเพิ่มฟังก์ชันมาด้วยนะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะให้กูไปเขียนลูกลูก Golf หรือไงไอ้สัสมึงบ้ามาไหนชาย เอ้า
หาย
เรียบร้อย
เว้ย
ไม่เป็นไรบัสไม่เป็นไรบัสกูถ่ายไว้แล้ว
บ้ามาไหนชาย
ไอ้สัตว์โดนวาเลนไทน์ดึงไปแล้วไอ้เหี้ย
บัส กูถ่ายไว้แล้วบัส
โอ้
เหี้ยวะโดนวาเลนไทน์ดึงไปแล้วไอ้สัตว์
อันไหนสีทองวะน่ะ
ไอ้เหี้ยไปกดอะไรแม่งว้าหายไปวะ
เหี้ย
เรียบร้อย เหี้ยอยู่ดีโดนวาเลนไทน์ดึงข้ามมิติไอ้สัส
โคตรดีเลย เอาปลาลูกบอลอยู่ไหน นั่นไงใช่ไหมลูกบอลลงปะไม่ใช่
อันนั้นลูกสี่แล้ววะนะ
นั่นเนี่ยสีทองอยู่ที่เดิมนะ
โอเคโอเค โอ้ คุยยัดแม่
ไม่ได้เล่นอะไร
ไอ้บทภาพมึงเป็นยังไงแล้ววะ
ค้างเป็นจังหวะไอ้เหี้ย
กูค้างแบบตืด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 
เอ้า
ไอ้นี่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 
ดีเลยว่ะบัสเฮียดีเลยว่ะ
เออนี่นี่บาสบาสกูช่วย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  กูช่วยบาสกูช่วย
อ๋อ มึงบอกกูได้จะช่วยอ่ะ โอเค
นี่นี่กูช่วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้
แบบเต็มจอบาสเต็มจอ
โอ้ โอเคโอเค มึงให้มันเหลือพื้นที่ให้กูซูมด้วย กูยิงด้วย
นี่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 
หยุดก่อนหยุดก่อน
เออมึงอยู่มึงพอแล้วมึงพอแล้วมึงพอแล้ว เออแค่นั้นแหละแค่นั้นพอแล้ว
มึงหยุดดิ
กูไม่ได้แตะกูไม่ได้แตะ
เออมึงหยุดดิ เอ้าใครแตะไอ้เหี้ย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
หลอนหลอนแม่งหลอนไอ้สัตว์
เอาเอาเอา
มึงบ้าเหรอ
เอา
กูไม่ได้แตะยี่อะไรเลยเนี่ยกูไม่ได้แตะอะไรเลยเนี่ยเมาส์กูนิ่งมากมือกูนิ่ง
มึง ตอนเนี้ยกูกูกูเห็นกูเห็นภาพค้างแบบขึ้นลงขึ้นลงไอ้เหี้ยเลย
ใช่ใช่ใช่ ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย
เอ้า แล้วอะไรที่เขียนมึงจะให้กูเขียนอะไรวะ
เอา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 
เอาเหลี่ยมแล้ว
เอ้า
อะไรของมันวะ เหี้ย
เอา
ยิงลงมันเอา
เอากลายเป็นเอา
โอ้
เอา
ไอ้เหี้ยบาสนี่แม่งหนักเลยว่ะ
มึงหยิบลงเลยไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละบัสนั่นแหละ
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละไอ้เหี้ยมึงจะเขียนทำเหี้ยอะไรล่ะ เอ้า
ปวดหัววะ
คุยกูจะใช้ฟังก์ชันนี้ไอ้เวรมึงบ้าไปเลยไอ้สัสเอ้ามึงเอากูไปไหน
โอ้ หาย หายไป
หาย
อะไรวะ
หาย
หายไปไหนละ ที่ไปไหนละ
หายไปไหนแล้ววะ
อืม นั่นนั่น
นู่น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 เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ข้างบนข้างบน
ไอ้เหี้ยมึงหยิบไปที่เดิมนี่ไอ้สัส
โอ้โอ้ โอ้
โอ้กูเลยจะเชื่อ
โอ้
ไอ้ไอ้ตีตีตีไอ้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 
เฮ้ยมันตกมันตก
โอ้
ตี เอออย่าไปโอ้
เออดีแล้วดีแล้ว
ไอ้บาสโคตรดีเลยอะ
อ่ะ กูโยนเข้ามาละ
มึงจับลงเลยไอ้เหี้ยมึงจับมึงจับหยอดลงเลย
อ่าตรงนั้นอะ ตรงไหนก็ได้ไอ้เหี้ย
บาสยิงบาส
โอ้เขียนน้ำคุยอะไรวะนะ
เมาส์เมาส์มึงค้างไปเลยไอ้วะ
จะให้กูวาดอะไรวะ
อ๋อ
กูว่าเปลี่ยนเล่นไพ่เลยเล่นเกมอื่นดีกว่าไหมไอ้เหี้ย
ไปยังเนี่ยลูกไปยัง
ยังยังไม่ไปเลย
ยัง มันมันยิง cancel ปะ
เออ
มัน cancel แล้วมันก็กิ้งเอง
หรือเปล่าวะ เมาส์มันกระพริบกระพริบอยู่เหี้ยวะ
เฮ้ย ยังอยู่ไหมเนี่ยไอ้มัด
ตอนนึงกูกูเก่งอยู่
อะไรอยู่แล้ว
เอา
มึงชูดไปไหนมึงชูดไปไหน
โอ้ ยไปคุยกับ มึงบ้าไปเลยชายไปเอาดิไปเอามาดิอยู่ไหนดิ
ไอ้เหี้ยมา
ว่าวันนี้เล่นไม่ได้ดูทรง
มันหายไปไหนวะ
ที่ดูเหี้ยวันนี้เล่นไม่ได้อะไรสด
อ่ะ
เหี้ยเอาพยายามไปไหนความเหี้ยอยู่ได้ไอ้สัส
สัตว์เลย
เอาวะเอาวะยิงยิงยิง
มึงจะให้กูเขียนทำไมวันนี้มันมีฟังก์ชันเพิ่มเนี่ยกูว่าพวกนี้กลายเป็นเป็นเป็นบ้าแน่พวกนี้ไอ้สัส ลูกกูไม่เรืองแสงแน่พวกนี้ไอ้เหี้ย เอาเข้าด้วยอะไรวะเนี่ย
ดีแล้ววะ
ไอ้เหี้ยมามามาติดหลุมนรกด้วยกัน
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงกูขอย้ายลูกก่อน
ชิบะ ไอ้บ้านหัวร้อนไอ้สัส
ไอ้เหี้ยอะไรวันนี้ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นไปอีกกูเหลือจะเชื่อจริง
อุ้ย อุ้ย
มึงบ้าไปเลยมึง advance เกินไปแล้วไอ้เหี้ย
วันนี้โดนผี
มึง advance เกินไปแล้วไอ้สัส
วันนี้โดนผีปากกาหลอกไอ้สัส
เหี้ยดอกดอกโชว์กูอีกดอกโชว์กูอีกเอ้ากลับที่เดิม บ้าปะเนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยมึงกลับที่เดิมได้ด้วยเหรอกูถามจริง อ่าดอกดอกโชว์ดอกโชว์ไอ้เหี้ย อ๋อกู ไปหมด มึงอย่าเปลี่ยนเป็นดีดด้วยนะไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวกูบิน
ไม่กลับไปที่เดิมเอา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 
เรียบร้อยไอ้เหี้ยมาเนี่ย
ยี่บ้านหัวร้อนไอ้ยี่บ้านหัว
ไอ้เหี้ยคุยอะไรวะเนาะ
ไอ้เหี้ยไอ้บ้านหัวร้อนโคตรฮาไอ้สัสเอ้ย
ไอ้เหี้ย อยู่นิ่งๆเลยได้ไอ้สัตว์
เอายัง
อยู่นั่นเลย
เอายัง
บอกอะไรไอ้เหี้ยไปสิเดี๋ยวไปจ้องมันเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ปกกกกกอีกไอ้สัตว์
เอายัง
ไอ้บ้านหัวร้อนโคตรฮาไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โห
ไอ้บ้านหัวร้อนโคตรฮา
ไอ้เหี้ยกูจะยิงยังไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยมัน มึงเปลี่ยนกลับเป็นดีได้ก่อนไอ้เหี้ยตอนนี้
มึงไอ้สัตว์แม่งค้างกูจะยิงยังไงวะ
เกมฝึกความอดทนไอ้เหี้ยกูบอกเลยเกมเหี้ยเลย
อ่าเรียบร้อยกูได้ไม้ประทัดละ
ไอ้เหี้ยวันนี้แม่ง แม่งมีไม้บรรทุกไม้บรรทัดมีเขียนไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์
โอ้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 
โอ้โห
โคตรลวนไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้
โอ้
เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรวะได้ไอ้บอด
โอ้
มึง advance เกินไปแล้วไอ้สัตว์
มือ
โหดู
เมาส์กูเปลี่ยน
มึง
เว้ย
ไอ้เหี้ย
เมาส์กูเปลี่ยนทุกแบบ
มัน มันกดไปเลยเลยไอ้สัตว์
โอ้โอ้
เมาส์กูเปลี่ยนทุกแบบ
ไอ้บ้าละเลี้ยวเมาไอ้สัส
โอ้กูต้องทำยังไง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เหี้ยดอกโชว์กูอีกไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยมันนิ่งละนิ่งละหมดเอาซูมซูมอีก
โอ้โอ้ โอ้
อ่า เอาดอกโชว์ไปดีดิ
โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ไอ้ใส่กูปิดคอมชักว่าวดีกว่าไอ้เหี้ยไปละ
ไปไปเหอะเหี้ยไม่เล่นไรสัสไม่เล่นไรเหี้ย
เหี้ยมัน
โอ้โอ้
เกมเหี้ยนี่แม่ง
ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยแต่ละมื้อแต่ละวัน
ชื่อไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้สัส
ปล่อยยังเนี่ยไอ้สัตว์
โดนแคนเซิล โดน cancel
โอ้
นี่เป็นลมข้างนอกลมแรงเลยพายุเข้าวะ โอ้โห
ฝั่งกู
ไอ้เหี้ยซูมเอาไอ้เหี้ยไอ้หมดมันจะยิงไปหาพ่อแล้วนะ
อุ้ยอู้ อู้
ไอ้เหี้ยหมด
สุด สุดแมป
เฮ้ย
สุดแมป
ไอ้เหี้ยหมดมันก๊อปมันก๊อปทางกูแล้วไอ้สัส
เหี้ย
โอ้โห
เอ้า
ไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว
ไปอยู่นะ
เดี๋ยว
ไอ้มึงหมดไหนไหนก็ไหนยิงยิงให้เข้าดิ มึงยิงให้เขาเข้าไปดิไอ้สัส
โอ้โหกูก็อยากยิงให้เข้านะแต่ไอ้เหี้ยกูค้างไงสัส
มันยังไม่ดีขึ้นอีกเหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวปล่อยเลย
ไอตีมึงมึงดู setting ดิมึงปรับ setting ใหม่ดิ อะไรวะทำไมทำไมมัน lag กว่าเดิมวะเฮ้ยทำไมหมวดมัน
อ่าดู setting ก่อนวะ
lag กว่าเดิมวะ
โอ้ยสัตว์ น่าจะไม่เกี่ยวว่านี่เน็ตกูนั่นแหละกูว่า
เอาเป็นว่า
กูมัน ทำ
เราลองเราลองปิดเพลงดูนะ
อ่า
เออดีลีทไป ไป
เน็ตกูเหี้ย
ไปหมด
เฮ้ยเฮ้ยขยับได้แล้วไอ้สัตว์
เยเค
เกี่ยวที่เพลงว่างั้น
อ่าอ่าอ่าหมดเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กูไม่ได้เล่นแล้วไอ้เหี้ย
มึง กูเปลี่ยนเป็นฟิกแล้วมันก็กลับเนี่ยเนี่ย
เอาเปลี่ยนก่อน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 
มันกลับไปเป็นปากกาละเหี้ยไม่รู้เนี่ย
มึงเขียนนี่เกมควยอย่างเงี้ย
ไอ้แฮปอัพเพนไง
เกมคุย
สวย ไปเปลี่ยน ย้ายไป
อะไรวะมึงปรับปรับเมาเมาคลิกคลิกดีดดีด
ด่านไหนด่าน หรือด่านไหนวะ
ด้านขวาด้านขวา
อืมมันมันจะอยู่ใกล้กันตลอด มึงจับเป็นรูปมือก่อนนี่ใช่ เอาจับจับรูปมือรอบนึง อ่ะหยิบเลย
เนี่ยสับพอหยิบปุ๊บแม่งก็
โอ้
คลุม
เฮีย เขาเรียกว่าฝึกให้ปง เล่นเกมเฮียนี่กูจะปงเลยสัส
เออ อย่าให้กูรู้นะไอ้เหี้ยห้องไหนแม่งดึงเน็ตไปหมดไอ้สัส
สัตว์ มันขุดบิตคอยน์เปล่าเฮีย
คุณบิตคอยไม่เกี่ยวกับเน็ตหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เหี้ย
เออไอ้ที่แต่ขุดต้องขุดบิตคอยน์กูว่าไฟหอดับไอ้สัตว์
กูบอกเลย เหี้ย
ไปตี
กูไม่มา
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นดีดด้วย
อยู่ไหนมันมันอะ
โอ้
เฮ้ยมึงหันดีๆมึงหันดีๆ
เหี้ยอะไรวะโอ้โห
เฮ้ย
โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้ตีก็โดน
เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอาโนแลนมาก็มาก็มาอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้ตีเป็นโนแลนโนแลนเลย
โอ้
โอ้ยตีมึงก็จะเล่นโนแลนกับเขาด้วย
เพอ เพอเพอ หนังเรื่องนี้เพอ perspective เต็มสิบไอ้สัตว์
แล้วลูกแล้วลูกมันเข้าไปตอนไหนวะนะ
อะ
ลูกมันเข้าเหรอเมื่อกี้
อ๋อมันอ๋อมันเข้าไปตั้งนานแล้วแต่กูน่าจะลืมหยิบแหละ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
อ๋อลืมลืมลืมหยิบลืมหยิบโอเค อ่าดีไปเลย
ยิงฮะยิงฮะยิงฮะ
เอ้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
กูยิงแบบ
อ๋อกูจำได้ละ
เออ มา
ไม่ไวเลย
ที่มึงยิงปุ๊บแล้วก็
เปิดสเปคปี
ไอ้เฮียแบทมันยิงตามอ่ะ ก็เลยไปสนใจทางนั้นนี่
เอาเอาไปไหนแล้ววะ
อ๋อโอ้เรียบร้อยไอ้สัตว์
เรียบร้อยโดนเล่นเอาดูวิวสักหน่อย
ไม่
เอาดูวิวสักหน่อย
เอาวิวนิดนึงผ่อนคลายนะ
ดูวิว
ดูวิวสักหน่อย
อ่าทะลุแมปเลยอ่าไอ้เหี้ยไม่อยู่ที่กูด้วยไอ้สัตว์
อ่าเอาดูเอาดูดูพื้นสักหน่อยดูพื้นสักหน่อย
อ่า ขึ้นขึ้นขึ้น
อืม Inception สักหน่อย Inception สักหน่อย
ขึ้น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 เอ อ เอา เอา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 
ไอ้บ้าอย่าแกล้งเพื่อนดิ
ไอ้เหี้ย
แกล้งไอ้เหี้ยเลย เกมไม่งสุดตีนเลยเหี้ยก็กูแกล้งได้กูแกล้งตัวเองอะบริษัทพ่อตายเหี้ย นั่น ไปแบทยิงเลย มึงมึงมึงหยุดนอนแล่นซะ
ไอ้เหี้ยใครขี้ขวาวะไอ้สัตว์
มึงได้มุมปุ๊บมึงยิงเลย ไอ้เหี้ยเอาเอาเอากระพริบกระพริบกระพริบไอ้สัส
เฮ้ย ใครขี้ขวาวะไอ้เหี้ย
ที่ขวารัวๆเลยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้โหชิต
อู้เสียงอุ้ยเสียงเสียงเสียงใครเสียงก๊อบใครเสียงก๊อบใครเมื่อกี้
ไอ้ดูมึงใจเย็น มึงใจเย็น มึงใจเย็น มึงใจเย็น
ดอกแบบรัวๆเลย
โอ้โหกูไม่ได้เล่นแล้วไอ้สัตว์
เสียงก๊อบใครรัวๆเลย
ไอ้เหี้ยมันขี้รัวๆเลย เก๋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 
เสียงก๊อบใครรัวๆเลยสัส
ใจเย็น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 
เฮ้ย
เฮ้ยลูกไอ้หมวดมันอยู่ไหมนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมัน มึงดูมันดิ
เลือก
เฮ้ย
ลูก เหี้ยลูกไอ้หมวดหายสัส
ไอ้เหี้ยกูหายแล้วเดี๋ยวกูไปหยิบใหม่ก็ได้สัส
โอ้กูจะลงไอ้เหี้ย
ไอ้เดี๋ยวนะลูกไอ้หมวดหายเหรอ
สวย ใช่ปะมันยังไม่ได้ยิงใช่ปะมันไปฐานใหม่ยังไม่ได้ยิงใช่ปะ
เออมันยังไม่ได้อ๋อนี่ไงมันบังไว้
นี่ไงมันหายอะไรอยู่นี่
อ๋อโอเคโอเคไม่ได้หายไม่ได้หาย
เออไปไปไปบัสมึง
แต่เมื่อกี้
โอ้
ไม่
ใคร
โอ้โอ้
ไหวแล้วบัส
ใคร
โอ้
มึงไม่ไหวแล้ว
โอ้
ไอ้ตีมึงย้ายไปที่กูกูไม่อยากแตะตอนนี้กูแตะไม่ได้
โอ้
อุ้ยอุ้ย
กูไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
โอ้
เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
โอ้
กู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 ว่าออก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 เกมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โอ้ยแม่
โอ้
ไอ้เหี้ยออกเกมคุยเหี้ยออกมึงออกมึงออกดูนี่มันจะระเบิดแล้วไอ้เหี้ยเกม
ไอ้บ้านอยู่ไหนวะ
ออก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 
ไม่รู้เหี้ยมึงออกออกเกมไอ้เหี้ยเกมจะระเบิดแล้วไอ้สัตว์
อ๋อนี่
ออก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 
เหี้ย
กูว่ากูว่าเปลี่ยน
โอ้
map ไหมเผื่อจะดีขึ้นไอ้ตี ลองเปลี่ยน map ดูไหม
มึงมึงรีไหมมึงรีเหอะมึงรีเหอะไอ้เหี้ยมึงรีเหอะ
เออลองเปลี่ยน
เหี้ยกูไปเข้าน้ำก่อน
มึงรีไหม
เปลี่ยน
มึง
อีเหี้ย
กันไว้ก่อนเหี้ย กู เหี้ยเกมจะระเบิดแล้วไอ้สัตว์
รีก่อนรีก่อน มึงรีเปิดใหม่ไอ้สัส ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
แบบนี้มันแบบเอฟเฟกต์เยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรมึงกลับไปเล่น map สนามเขียวเหมือนเดิมดีกว่า
อืม
เหรอ
อืม
ไม่รู้ว่ะ ลองดูก่อนนะลองเปลี่ยน
ไอ้เหี้ยบาสติดอ่าง ไอ้บาสติดอ่างเลย ไอ้บาสติดอ่างเลยไอ้เหี้ยจัด